สบายดีทุกคนพบกัว่าช่องสาวไม้พากินทุกคนหลังแกกที่เขาค้นมันแล้วทุกคนเมื่อน,นี้เขาก็ได้เอามันมาขายทุกคนมันฮากิได้าย,ย่หลายเติมขาก็ได้มันมาขายทุกคนเมื่อนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวมากับน้องๆคนสวยผู้ <laughs> สาวขี้อายเลยกับผู้เบามายัางมายัางมาขายมันบะไม่งั้นขายมันจะไปกินยังกินบุฟเฟ่บะ มมกินบุฟเฟ่ตื่นเต้นตื่นเต้ตนเ,เลที่จะได้กินบุฟเฟ่เลยหลังจากที่เฮาเหมื่อยแห้งนะทุกคนน,นสู้แดดสูด้ฝนสู้ลมอ่ะหลักจากหลังจากที่เฮาก้นเฮาปั้นมุนีเฮาก็ได้เอามาเอามันมาขายทุกคนว่าเป็นคิวเป็นคิวเลยทุกคนเ,เป็นคิวเลยเอาเบิ้งมาเสาไม้กัน,นโอเค่ะแกเช็ดแล้วถ่ายมาทุกคนมาเบิ้งมาเฮาได้มันจากซอม รถกับเพ่หมดเลยทุกคนอ่าทดกคนเราได้มันอยู่ประมาณสาวไปสบทุกคนอ,อันนี้มันลวทุกคนหลังากขนมาแล้วก็จะพาเด็กๆไปกินบุฟเฟ่อันนี้ค่ะเป็นมากนป่าทุกคนได้ได้มันไหลแหงเต็มรถเลยะจ,ะะจะแนะนำการจัหวัดอุทาภูมิทุกค,คน มัาเสาไม,ม้ตมักตักสีแดดเลยทุกคนมาทุกคนทางการรถเสาไม้ขึ้นแล้วอันนี้ก็รถคนอื่นขึ้นนะทุกคน เก็บบจะขนมันมาทถือทุกคนทุกคนอันนี้เป็นกล่องมันปลาทุกคนกลงงนยย่องยังไงทุกคนตองของของกระเจิงอันนั้นจ้ะ มันแหงแ้วปลาทุกคนกล่องมันกล่องง่าทุกคนกล่อง,องงายงแหงอีนลายตัวดนเหนักกันเนาะไปหกูออมที่กคนกล่องมันอันนี้มันแหง Thank you